รีวิวฟรีน้ำยาขัดกระจก Polywatch สเปคจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกัน ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ เริ่มรีวิวกันเลย น้ำยาขัดกระจก Polywatch อันนี้นะครับ ก็เป็นแบรนด์จากทางเยอรมนีนะครับ ซึ่งราคาค่าตัวของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่เกือบ1,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งสเปคของเขาเนี่ยเขาการันตีว่าสามารถขัดกระจกได้เกือบทุกชนิดเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาลองกับกระจก mineral crystal กันนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะสามารถขัดลบรอยกระจกประเภท sapphire ได้หรือเปล่า เพราะว่า sapphire เนี่ยมันก็จะเกิดรอยยากอยู่แล้วเนาะ ก็คงจะไม่มีปัญหาในเรื่องนั้น วันนี้เราจะมาลองขัดกระจก กับเจ้าตัวนี้ครับ ก็คือนาฬิกาของผมเองครับ ก็คือ Seiko รุ่น SRPD นั่นเองครับ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นกระจก sapphire นะครับที่ผมเปลี่ยนมาแล้ว เพราะผมเอาไป modify มาเนาะ ส่วนทางด้านกระจกหลังเนี่ยมันก็จะเป็นรอยนะครับ จากการใช้งานกระจกหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจก mineral crystal นะครับ วันนี้เราจะมาลองขัดกันดูครับว่ามันจะออกประมาณไหนนะครับ รอยของกระจกเนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาขัดกันครับว่ามันจะออกหรือเปล่า ในกล่องเขาเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ในคู่มือของเขาเนี่ยก็จะมีวิธีการสอนขัดกระจกอย่างถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาขัดหลอดสีแดงและหลอดสีขาวครับ ซึ่งไอ้น้ำยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่2เบอร์นะครับ เวลาเพื่อนๆขัดก็ให้ใช้เบอร์1ขัดก่อนแล้วค่อยตามด้วยเบอร์2นะครับ และก็จะมีแท่งไม้ที่ใช้สำหรับขัดกระจกด้วยนะครับ และก็จะมีกระดาษขัดสีขาวและสีแดงอ่อนๆนะครับ ให้เราใช้กระดาษขัดเนี่ยตรงกับสีของน้ำยาขัดกระจกด้วยนะครับ เรามาเริ่มขัดกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกให้เราใช้น้ำยาเบอร์1หลอดสีแดงนะครับ กับกระดาษสีแดงอ่อนๆนะครับ เวลาเรามองในกล้องเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นกระดาษสีขาวออกแดงอ่อนๆนะครับ ให้เรานำหัวจุกตรงนี้ออกนะครับ ไปเสียบตรงด้านหลังนะครับ แล้วก็ให้ทำการเอากระดาษเมื่อกี้นะครับ ใส่ไว้ตรงปลายนะครับ แบบนี้ พอใส่เสร็จแล้วก็ให้เราเอายางสีดำตัวนี้นะครับ รัดเข้าไปตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้เราทำการฉีดน้ำยาไปที่ตัวของกระจกเลยนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณ เมล็ดถั่วเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการขัดได้เลยครับ ในการขัดนั้นก็ให้เราวางไม้ขัดนะครับ ให้เหมือนกับคู่มือที่เขาแนะนำเราเลยนะครับ หลังจากที่ผมขัดน้ำยาเบอร์1เสร็จแล้วผมก็นำทิชชู่เปียกมาเช็ดให้สะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้ใช้น้ำยาสีขาวเบอร์2ในการขัดเลยนะครับและใช้กระดาษสีขาวในการขัดนะครับปริมาณของน้ำยาผมก็จะใช้ประมาณเมล็ดถั่วเขียวเท่าเดิมนะครับก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ให้เราติดตั้งแท่งขัดเหมือนเดิมนะครับ และก็ให้เราทำการขัดไปเหมือนเดิมครับ พอเราขัดเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆใช้ทิชชู่เปียกทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ ผลลัพธ์หลังการขัดก็จะประมาณนี้ครับเราจะสังเกตได้ว่ารอยที่กระจกนั้นก็จะหายไปประมาณ 70-80% นะครับรอยก็จะไม่หายไปทั้งหมดเนาะเวลานาฬิกาเนี่ยมันกระทบกับแสงไฟเราก็จะเห็นรอยแบบบางๆจางๆเลยถ้าไม่สังเกตจริงๆก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ